สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วกับเลยาชาแนลชนีมีช่องสารแนยืนหนึ่งคนหักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนพี่น้อง หลังจากเว้าข่าวเฮ็ดเว้าเรื่องชาวบ้านเว้าพื้นชาวบ้านอยู่ดีๆข่อยบ่เคยคิดว่าข่อยสิต้องมาเว้าถึงเรื่องสงครามเลยเด้ตื่นเช้ามาก็เจออะไรเขมรกับไทยรบกันว่าซั่นแต่พูดสไตล์เราเนาะพูดสไตล์เลยาเนาะพี่น้องเนาะกะเรามาดูสาเหตุว่ามันเกิดอีหยังขึ้น สมัยแต่เป็นเด็กน้อยก็เคยได้ยินแต่เขมรแดงเนาะสมัยค่อยเป็นเด็กๆน่ะค่อยเคยได้ยินข่าวแต่เขมรแดงเมื่อก่อนเรื่องสงครามได้ดูทีวีเนาะสมัยก่อนทีวีขาวดำเนาะดูข่าวต่างประเทศก็จะมีสงครามแล้วที่ไหนนู่นนั่นนี่ ซึ่งเราก็ไม่เคยเจอเป็นๆเด้ไม่คิดว่าปี 2025 แล้วสิมีการรบกันเกิดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะมาไขปมความเหมาะความบาดหมางของชายแดนกันเนาะพี่น้องเนาะว่าไทยเขมรมันเกิดอะไรขึ้นทำไมยิงกันทำไมบึ้มกันแล้วผู้ใดเริ่มก่อนพี่น้อง ผู้ใดอยากฟังความเป็นจริงแบบว่าบ่ได้เติมแต่งก็มากดไลค์กดแชร์ฟังชะนีได้เลยนะจ๊ะมาฟังเลยาเนาะมาเว้าสู่กันฟังพี่น้อง มาดูปมปัญหาเนาะก่อนสิพาไปรบขอไปรู้จักกับพื้นที่ขัดแย้งก่อนเลยนะคะ พื้นที่ขัดแย้งมันคือสามเหลี่ยมมรกตนะคะ หรือบริเวณชายแดนแถวแถวช่องบกสุรินทร์นั่นเองนะจ๊ะปัญหานะคะ อันนี้เราพูดถึงปัญหาเนาะปัญหาเริ่มจากสมัยฝรั่งเศสยังปกครองเขมรนะคะขแมร์ขแมร์ Cambodia Cambodia ตอนนั้นเขาไปลากเส้นแผนที่ทับมั่วๆ บางเส้นกับเขตแดนไม่เคลียร์บ้าง ฝ่ายไทยก็ว่าตรงนี้เป็นของข่อย ฝ่ายขแมร์ก็บอกว่าข่อยก็อยู่ตรงนี้มาแต่สมัยดึกดำบรรพ์พระเจ้าหำพระเจ้าเหาอะไรก็ว่าไปสรุปคือทะเลาะกันเรื่องดินแดนมาโดนแล้วจ้ามันบ่จบบ่สิ้นเนาะพี่น้องเนาะแต่ที่มาบานปลายก็คือช่วงปีนี้ 2025 หรือ 2568 นะคะ เพราะว่าอะไรเนี่ยจุดเริ่มความรุนแรงนะคะ จุดเริ่มความรุนแรงก็คือ เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมามีเหตุการณ์ทหารกัมพูชาเสียชีวิต1ราย ตุย1รายนะคะ ใกล้กับเขตป่าแถวชายแดนเหตุให้เกิดสถานการณ์เริ่มตึงเนาะจากนั้นไทยก็ปิดด่านหลายจุดขแมร์ก็สวนกลับด้วยการงดนำเข้า ฝั่งไทยก็หน้าหงายเพราะว่าของส่งไม่ออกนะอันนี้ใครจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วย อันนี้ไม่รู้นะว่าไทยหน้าหงายไม่หงาย อันนี้เราพูดไปตามเนื้อผ้าเนาะพูดไปตามมองมุมว่ามันเกิดอะไรขึ้น ล่าสุดกรกฎาหรือว่าเดือนนี้นะคะทหารไทยได้ไปเดินเจอกับระเบิดในป่านะคะ บาดเจ็บ2นาย สาหัส2นายนะคะไทยก็เลยสงสัยว่า นี่มันเป็นกับระเบิดใหม่หรือเปล่านะคะ เป็นของใหม่หรือว่าของเก่า นี่มันคือสนธิสัญญาห้ามวางเพิ่มนะคะ เพราะว่าเขามีสนธิสัญญาห้ามวางกับระเบิดเพิ่มโอ้ยไฟไข่อ่อฉันนี่แป๊บนึง ทางเขมรบอกว่าไม่ได้วางไทยก็บ่เชื่อทางไทยนี่ก็บ่เชื่อปึ้งกลายเป็นเหตุให้เริ่มยิงกันในวันนี้นะจ๊ะสาวแล้ววันนี้เหตุการณ์วันนี้นะคะเวลา กี่โมงไม่รู้ค่อยตื่นมาค่อยเจอข่าวเลยวันนี้24กรกฎาคม2025นะคะเหตุการณ์รุนแรงสุดฝั่งกัมพูชาใช้โดรนมาลาดตระเวนไทยมองว่าละเมิดเขตแดนนะคะ กองทัพไทยก็เลยส่ง F-16 โจมตีตอบโต้ใส่แนวป้องกันเขมรและเขมรกับบ่ยอมยิ่งสวนกลับจ้า ฉันบ่ยอมนะคะ มีทหารบาดเจ็บทั้งสองฝ่ายพลเรือนไทยเสียชีวิตอย่างน้อย2รายนะคะไทยต้องอพยพประชาชนออกจากพื้นที่แนวชายแดนโรงเรียน โรงพยาบาลก็ปิดชั่วคราวคนไทยตกค้างกับขวัญผวา สิบอกว่าคนที่เจ็บไม่ใช่รัฐบาลนะคะแต่เป็นประชาชนต่างหากโอเค you know you got it แล้วใครผิดใครเริ่ม ไม่รู้แต่เรื่องแบบนี้พูดยากนะคะเพราะ แต่ละฝ่ายมีมุมความจริงของตัวเองไทยบอกว่าไทยปกป้องอธิปไตยกัมพูชาบอกว่าไทยบุกรุกเข้ามาในเขตของเขาแล้วเราจะเชื่อใครนะคะ ก็ ให้กำลังใจนะคะให้กำลังใจกับ ไอ้เขาเรียกอะไรนะรั้วของชาติทหารนะคะ ก็อย่าเพิ่งตัดสินแค่โพสต์เดียวหรือข่าวละด้านเดียวให้เบิ่งหลายมุมนอกจากชีวิตคนธรรมดาอย่างอีฉันนะคะถ้ายังไงใช้อาวุธตอบโต้กันแบบนี้มันก็ไม่จบค่ะประเทศเพื่อนบ้านก็ต้องเย็นบ่แม่นเย้ยนะจ๊ะฉันเห็นคลิปทำออกมาด่าโซเชียลนี่ก็เป็นตัวสำคัญนะ ฟาดกันไปฟาดกันมานะคะ ก็สุดท้ายก็อยากจะบอกว่า <laughs> ยังไม่สุดท้ายหรอกเขตแดนคือเส้นสมมุตินะคะแต่ชีวิตคนน่ะมันเป็นของจริงเด้อสาวเด้อสิยิงปืนกับเบิ่งคักๆใครอยากให้เลยาเจาะข่าวประเด็นร้อนก็ว่ากันมาด้วยค่ะชะนีมีช่องไม่ได้มีอวยนะคะไม่มีตอและมีแต่ของแท้เสียงอีหลีพี่น้องเอ้ย นั่นล่ะชีวิตคนน่ะมันเป็นของจริงพี่น้อง เส้นเขตแดนมันเป็นแค่เส้นสมมุตินะจ๊ะ ปมก็คือพื้นที่มันไม่เคลียร์มันเป็นปัญหามา188นานมากแล้วปัญหานะมันมีมานาน แต่ก็ว่าไปถ้าให้ข่อยมองมุมข่อยเนาะก็ด้วยยุคโซเชียลใดๆใช่ไหมคะ ปะทะฝั่งนู้นปะทะฝั่งนี้ ว่ากันไปสวนกันไปสวนกันมาเกิดเป็นการยั่วโมโหเราก็ไม่รู้หรอกใครผิดใครถูกแต่ก็เป็นกำลังใจให้ขอให้ทุกคนพี่น้องทหารทั้งสองฝั่งทั้งไทยไม่ใช่ว่าเลยาตอแล้วว่าเอาเด้อบ่แม่นว่าข่อยตอแล้วโอ๊ยมึงสิไปปกป้องมันยังค่ะแม่ เขากับคนเฮากับคนพี่น้องจริงๆน่ะเรื่องมันอยู่ที่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ต้องมีความคิดได้มากกว่าจะส่งใครก็ไม่รู้ ปีนี้ปี 2025แม้กระทั่งยุโรปนี่แหละ ยุโรปไม่ได้เป็นอะไรกับใครนะมีแต่ซุ่มพี่บ้าพุ่นตีกัน พี่น้องทุกมื้อนี่คนใส่ความรุนแรงที่แบบว่าใส่กำลังทุบตีกันมีแต่ผีบ้าใช้สติก่อนค่ะ ใช้สตินะคะและอย่างมามุกใดนี่มาสั่งสอนคนบ่ข่อยเห็นจังสันอีหลีพี่น้องเขาแข่งกันด้วยทำมาหากินก็เป็นกำลังใจขอให้พี่น้องปลอดภัยทุกคนเด้อบ่ว่าไผกับบ่มีไผอยากเสียชีวิตบ่มีไผอยากตุยดอกพี่น้องเนาะก็ว่ากันไปไม่คิดว่าจะมันต้องมานั่งพูดข่าวสงครามนะฉันอะชีวิตฉันพูดเรื่องเฮฮาปาร์ตี้นะจ๊ะกินเหล้าเมาเหล้าเว้าพื้นคนนั่นคือเลยาชาแนลชะนีมีช่อง แต่วันนี้หลายๆ คนก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น บางคนก็รู้ว่า เออ เกิดกรณีนี้แหละ ไทยเขมรรบกัน แต่ปัญหาหลักหลักเริ่มต้นมันคืออะไร โอ้ยผู้ใดก็จะเป็นทรงหาข่อยแต่เสาคักเด้เนาะค่ะเนาะจังไดเดี๋ยวก็ติดตามข่าวสารกันต่อไปพี่น้องบ่ว่าสิเรื่องดราม่าหมอลำดาราว่ากันไปนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ถึง8หรอก